สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคลิปสั้นๆของครูครับ เป็นคลิปที่มีนักเรียนหลายๆคนถามมาครับ ด้วยคำถามคล้ายๆกันว่า สมมติผมจบทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทครับ ผมไม่เคยรับราชการเลย ผมต้องการรับราชการ ผมควรเลือกสอบภาคกระดับไหนดี ระหว่างเลือกระดับปตรีหรือเลือกระดับปโท อยากทราบเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเลือกอันนั้นใช่ไหมครับ อยากให้ครูมาแนะนำ ดังนั้นครูอัดคลิปนี้มาแนะนำทุกคนครับ โดยยกตัวอย่างประกอบให้ทุกคนเห็นภาพ หวังว่าน่าจะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ โอเคไหมครับ แต่คำแนะนำของครู ครูแนะนำพร้อมยกตัวอย่างประกอบ ส่วนการตัดสินใจของนักเรียนครูไม่ได้บังคับใช่ไหมครับ นักเรียนสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองครับ แต่เพียงแต่ว่าครูพยายามแนะนำเส้นทางดีๆครับ เดี๋ยวมาฟังกัน อันดับแรกมาดูที่โครงสร้างข้อสอบเนาะ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับ โครงสร้างของข้อสอบกพครับ ณ ปัจจุบันระบบใหม่ทุกคนทราบอยู่แล้ว เพราะว่าครูก็พูดมาหลายรอบใช่ไหมครับ สามารถไปดูคลิปใน YouTube ครูได้นะครับ ครูแนะนำไว้แบบละเอียดแล้วเนาะ มาวันนี้ขอพูดแบบคร่าวๆ ก็คือประกอบด้วยความสามารถในการวิเคราะห์ ร้อยคะแนน วิชากฎหมาย ห้าสิบ คะแนน อังกฤษ ห้าสิบ คะแนนเนาะ ตามนี้ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ วิชานี้ก็ประกอบด้วยคณิตเป็นหลักใช่ไหมครับ มีไทยเล็กน้อย และก็มีอุปมา แค่นี้ครับอุปมาอุปไมยนั่นเอง ส่วนอังกฤษก็ตรงตัวครับ แล้วก็กฎหมายก็ตรงตัวเช่นกัน ทุกคนทราบอยู่แล้วเนาะ ต่อมามาดูเกณฑ์การผ่านครับ ก็ประกอบด้วยสามวิชาใช่ไหมครับ วิชาที่หนึ่งก็ชื่อวิชาเพราะๆว่าความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แต่มันสอดไส้สามวิชาไว้ครับ ก็คือคณิตไทยอุปมา คณิตเป็นหลักนั่นเอง วิชาที่หนึ่งเนี้ย ถ้านักเรียนสอบในระดับปริญญาตรีครับนักเรียนต้องการแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบ คะแนนนั่นเอง เพราะว่ามีร้อยข้อ มีร้อยคะแนนใช่ไหมครับ ส่วนถ้านักเรียนเป็นปโท นักเรียนต้องการ หกสิบห้า นะครับ ตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้คือส่วนที่ต่างระหว่างปตรีกับปโท อ่ะ ครูขีดไว้นะครับ ต่อมาอังกฤษครับ อังกฤษต้องการเท่ากัน ไม่ว่าปตรีหรือปโท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน นักเรียนต้องผ่านทุกเงื่อนไขนะ ทั้งวิชาที่หนึ่ง วิชาที่สอง และก็วิชาที่สามครับต่อมาวิชาที่สามกฎหมาย กฎหมายเนี่ยครับ ของปตรีก็ต้องการ ห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ของปโทก็ต้องการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แสดงว่าณตอนนี้สิ่งที่ต่างระหว่างปตรีกับปโทใช่ไหมครับ เนื้อหาการสอบเหมือนกันนักเรียน ความซับซ้อนก็เท่าๆกัน แต่ความต่างคือปโทอะครับ มีระดับของวิชาแรกวิชาที่หนึ่งที่สูงกว่า ที่เหลือเท่ากัน แต่พอมีวิชาที่หนึ่งที่สูงกว่า นักเรียนจะเห็นภาพชัดเจน วิชาที่หนึ่งประกอบด้วยคณิตครับ หลายๆคนไม่ถนัดใช่ไหมครับ ดังนั้นพอสูงกว่าปุ๊บ นักเรียนมีโอกาสพลาดได้ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าปีนี้มีการสอบที่ตกเพียงแค่หนึ่งข้อ สองข้อครับ แล้วนักเรียนดูเปอร์เซ็นต์ครับ หกสิบ กับ หกสิบห้า ถือว่า หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ดังนั้นนักเรียนมีโอกาสพลาดได้นะครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูง ก็มีโอกาสที่เราจะพลาดได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นพูดง่ายๆคือ หากนักเรียนเลือกสอบในระดับปริญญาตรีครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะ safe กว่า แต่หากนักเรียนเลือกในระดับปริญญาโทก็ค่อนข้างอันตรายกว่าครับ เพราะว่าตรงนี้คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครูพูดอย่างนี้ชัดเจนนะ ดังนั้นด้วยเหตุผลแรกครับ หากพิจารณาดีๆจะพบว่าเกณฑ์การผ่านของระดับปริญญาตรีนั้นต่ำกว่า โดยเฉพาะวิชาที่หนึ่ง เกณฑ์การผ่านของปริญญาตรีต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ และวิชาที่หนึ่งเป็นวิชาหลักซะด้วย เพราะว่ามีคณิตเป็นหลักหลายๆคนพลาดใช่ไหมครับ คณิตเยอะมาก ดังนั้นหากใครไม่แม่นคณิตโอกาสพลาดมีสูงมาก ด้วยเหตุผลดังกล่าวหากถามครูว่าควรจะเลือกสอบระดับไหนก่อน คำตอบง่ายมาก นักเรียนควรสอบระดับปริญญาตรีก่อนครับ เพราะว่าเกณฑ์การผ่านง่ายกว่า โอกาสผ่านง่ายกว่านั่นเอง ชัดนะครับ ครูอธิบายความต่างชัดเจนแล้วนักเรียนต่างกันหนึ่งจุดครับ ที่เหลือเหมือนกัน แต่ไอ้หนึ่งจุดเนี้ยมันหมายถึงวิชาคณิตด้วยนะครับ แล้วโอกาสผ่านหรือโอกาสตก บางทีเราพลาดเพียงแค่หนึ่งข้อ เราหายไปเลยหนึ่งปี ทุกคนทราบนะครับ ดังนั้นหากนักเรียนต้องการเซฟ ควรเลือกสอบระดับปริญญาตรีก่อนครับ แล้วระดับปริญญาโทเอาไว้สอบที่หลังไม่เป็นไรครับนักเรียน ได้นะครับ ต่อมา อันนี้สำคัญยิ่งหลายๆคนไม่ทราบ สมมุตินักเรียนเลือกสอบในระดับปริญญาโท ครูจะพูดให้เห็นภาพนะครับ สมมุตินักเรียนเลือกสอบในระดับปริญญาโท แล้วนักเรียนพลาด แล้วมีกรมกรมหนึ่ง ที่นักเรียนทราบว่าโอ้โหกรมนี้ครูเรียกว่ากรม A แล้วกัน กรมนี้เป็นกรมที่ค่อนข้างดีนะ ได้ยินข่าวมาว่ามี มีทั้งเงินเดือน มีทั้งรายได้ อย่างอื่นที่ไม่ใช่เงินเดือนด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นรายได้ถูกกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหมาย มีทั้งเงินเดือน มีทั้งรายได้อื่นๆเพิ่มขึ้น รวมกันแล้วเงินเดือนค่อนข้างเยอะ กรมนี้เป็นกรมที่คนอื่นสนใจว่าเออ เป็นกรมที่น่าสมัครนะ ถูกไหมครับ พอนักเรียนสอบปอโทปั๊บพลาด กรม A เปิดปั๊บ เป็นไงครับ นักเรียนสมัครไม่ได้เพราะไม่มีกพ พอกรม A เปิดปั๊บเกิดอะไรขึ้น กรม A ได้ผู้สอบผ่านขึ้นทะเบียน เป็นเวลาค่อนข้างนาน สอง ปี แสดงว่าหากนักเรียนต้องการสอบกรม A ที่นักเรียนสนใจเนี้ย นักเรียนต้องรอเวลาอีกสองปี แม้นักเรียนจะได้กพมาก็ตาม นักเรียนต้องหายไปอีกสองปี ถึงกรม A จะมาเปิดอีกรอบ ถูกไหมครับ แล้วก็ไม่แน่ว่ากรม A จะเปิดด้วยซ้ำ เพราะว่าสมมติจำนวนคนเพียงพอแล้ว เขาอาจจะไม่เปิดก็ได้ ครูพูดงี้เห็นภาพไหมครับ ดังนั้นนักเรียนต้องระวังเรื่องการขึ้นทะเบียนดีๆครับ สมมุตินักเรียนสอบปตรีขึ้นมาล่ะ นักเรียนสอบในระดับปตรีขึ้นมา แล้วนักเรียนโชคดีครับ นักเรียนสอบผ่านแบบสบายๆ และกรม A เปิด เกิดอะไรขึ้น กรม A เปิด นักเรียนตั้งใจอ่านอย่างดี นักเรียนสอบผ่านกรม A นักเรียนได้บรรจุ ไม่จำเป็นต้องรอสองปีเห็นไหมครับ ความต่าง นักเรียนได้บรรจุตรงนี้เลย จงระวังสิ่งนี้ดีๆครับ หลายๆคนพลาดมาแล้ว ครูพูดชัดเจนเนาะนักเรียน ทุกๆครั้งที่หน่วยงานราชการเปิดแล้วเขาสอบมีผู้สอบผ่านเขาจะขึ้นทะเบียนโดยปกติอย่างต่ำสองปีอยู่แล้ว สองปีแล้วจบบัญชีใช่ไหมครับ ดังนั้นหากเราสอบกพปีนั้นแล้วพลาด แล้วกรมนั้นๆเปิดสมัครพอดีนักเรียนสอบไม่ได้นะครับ แล้วนักเรียนต้องรอไปอีกสองปีด้วย หายไปสองปีเลย ชัดไหมครับ ดังนั้นหากนักเรียนอยากจะเซฟ นักเรียนควรสอบระดับปริญญาตรี เพราะว่ามีลุ้นสอบผ่านง่ายกว่า แล้วถ้าผ่านขึ้นมากรม หนึ่ง หนึ่ง ที่นักเรียนสนใจเปิด นักเรียนจะสามารถสมัครเขาได้ แล้วมีโอกาสลุ้นรับราชการเลย ถูกไหม แต่หากนักเรียนไปสอบระดับปโท ผ่านไม่ว่าการนักเรียนครูไม่ห่วงตรงนั้น แต่ห่วงว่าถ้าเกิดมันพลาด นักเรียนจะหายไปอีกสองปี การหายไปสองปี แปลว่านักเรียนก็เสียเวลารอ โอ้ กรมนี้จะต้องเปิดอีกสองปี แล้วพอเปิด นักเรียนก็รู้อยู่แล้ว กรมที่คนสอบสมัครแข่งขันเยอะๆ นักเรียนก็ต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าในการอ่านหนังสืออยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นมันมีความเสี่ยงมากมายที่นักเรียนจะย่นเวลาหรือเสียเวลาไปอีกหลายๆปี ครูพูดชัดเจนนะครับ ดังนั้นนักเรียนจะเซฟที่สุดคือนักเรียนต้องสอบระดับปริญญาตรีก่อนครับ เพราะว่ามันผ่านง่ายกว่า เกณฑ์การผ่านต่ำกว่า พอหน่วยงานนั้นเปิดก็มีโอกาสสมัครสอบรับราชการได้เร็วกว่า ทันนะครับ ไปต่อ ต่อมา หลายๆคนบอกครูบรรจุระดับปริญญาโทมันก้าวหน้ากว่ามันเร็วกว่า นักเรียนอาจจะยังไม่รู้ความจริงบางอย่าง ถูกไหมครับ นักเรียนครับ สมมุตินักเรียนบรรจุข้าราชการในระดับปริญญาตรีนะครับ นักเรียนทำงาน พูดง่ายๆคือนักเรียนทำงานครบ นักเรียนทำงานครบหนึ่งปี นักเรียนสามารถปรับวุฒิได้ครับ ก็แปลว่านักเรียนสอบบรรจุราชการในระดับปริญญาตรี นักเรียนทำงานในระหว่างบรรจุครบหนึ่งปี พอครบหนึ่งปี นักเรียนมีวุฒิปริญญาโทใช่ไหมครับ นักเรียนมีวุฒิปริญญาโท นักเรียนสามารถเอาวุฒิปริญญาโทไปปรับวุฒิได้ โดยที่ไม่ต้องสอบกพระดับปริญญาโท เห็นภาพไหมครับ พอนักเรียนเอาวุฒิปริญญาโทไปปรับ นักเรียนก็จะได้ทั้งขึ้นเงินเดือน แล้วก็ย่นระยะเวลาในการทำชำนาญการได้เร็วขึ้น มันแทบจะไม่ต่างครับ แต่ปอตรีเซฟกว่า ครูพูดชัดเนาะ ปลอดภัยกว่าครับ ครูให้เหตุผลชัดๆตรงนี้นักเรียนเนาะ หวังว่าทุกคนคงเห็นเหตุผล ใช่ไหมครับ ต่อมาครับ นักเรียนอาจจะยังไม่รู้ความจริงตรงนี้เท่าไหร่ ไป search ได้ครับนักเรียน หน่วยงานราชการส่วนใหญ่ที่เขารับปกติรับปริญญาตรีเป็นหลักนะครับเรียน ปริญญาตรีเนี่ยครับระดับปฏิบัติการเนี่ย ระดับปฏิบัติการของปตรีเนี่ยครับ ปฏิบัติการที่ระดับปตรีเนี่ยรับเป็นหลักเลยนะครับเรียน เยอะมากครับ พูดง่ายคือเกือบเกือบเก้า ครูพูดตรงๆเลยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพอะครับ อยู่ในระดับปตรี ดังนั้นเพียงแค่นักเรียนมีกพปตรีอะครับ เพียงแค่นักเรียนมีกพปริญญาตรีเขียนสั้นๆนะครับ แค่นักเรียนมีปกพระดับปริญญาตรีนักเรียนก็สามารถสมัครได้แล้วครับ แล้วหน่วยงานที่เป็นระดับปโทนักเรียนไป search ได้น้อยมากครับ น้อยมากๆ เท่าที่ครูเห็นนะ นักวิชาการพาณิชย์ของกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมครับ รับปโท แต่อย่างอื่นน้อยมากที่จะเห็นรับปริญญาโทนะครับ ต่อให้นักเรียนเข้านักวิชาการพาณิชย์ของปตรี นักเรียนก็สามารถขยับวุฒิได้หลังจากทำงานไปหนึ่งปี ครูพูดงี้เห็นภาพนะครับ ในขณะเดียวกันจินตนาการตามครูนะ สมมุตินักเรียนสมัครปโท กพปโท แล้วนักเรียนพลาดขึ้นมา นักเรียนอาจจะพลาด หนึ่งปี สองปี สามปีไปเรื่อย หน่วยงานนั้นปิดรับสมัครอีก หายไปอีกสองปี สรุปแล้วคนที่บรรจุปตรีเนี่ยเขาวิ่งแซงนักเรียนไปแล้ว เพราะว่าระยะเวลาที่นักเรียนจะสอบพลาดบ้างไม่พลาดบ้าง กว่าจะนักเรียนจะไปสอบภาคขอแล้วภาคขอแล้วบรรจุ กว่าจะรอการบรรจุอีก ระยะเวลาตรงนั้นที่นักเรียนหายไปครับ คนที่เขาบรรจุปตรีเนี่ยครับเขาวิ่งแซงนักเรียนไปไกลแล้ว นักเรียนคิดว่าสตาร์ทปโทเร็วกว่า แต่จริงปตรีเขาวิ่งไปไกลแล้วไง กว่าเราจะสตาร์ทนะครับเขาวิ่งไปแล้ว เขาถึงเขาถึงเป้าหมายเร็วกว่าเรา ครูพูดงี้ชัดเจนไหมครับนักเรียน นักเรียนต้องคิดไต่ตองให้ดีนะครับ ครูอธิบายชัดเจนเนาะ ต่อมาครับ สมมุติ อันนี้นักเรียนทราบเนาะ หน่วยงานส่วนใหญ่รับปตรีเป็นหลัก ต่อไป นักเรียนบอกครูผมชอบความท้าทายอ่ะ ผมอยากลองสมัครปโท ผมอยากสอบกพระดับปโท ควรทำยังไง คำตอบง่ายครับนักเรียน นักเรียนก็สอบกพปตรี ให้ผ่านก่อน ให้ผ่านไปก่อน เพราะว่าหน่วยงานราชการที่นักเรียนสนใจเปิด นักเรียนจะได้สมัครทัน ทันไหมครับ ต่อมา นักเรียนมีเวลาเหลือ ค่อยสอบกพระดับปโท ภายหลัง จะสอบสนุกสนุกหรือจะสอบเพื่ออะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ควรสอบปตรีก่อน ครูพูดชัดเจนนะครับ ดังนั้นดูครูสรุปให้ทุกคนนะครับนักเรียน ครูสรุปให้นักเรียนเลย เราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเสมอไปครับเนี่ย จงเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่พลาดหน่วยงานดีๆ หรือหน่วยงานที่นักเรียนชอบ หน่วยงานที่นักเรียนสนใจครับ ทันไหมครับนักเรียน อย่าเสี่ยง จงเลือกสิ่งที่ปลอดภัย ให้แน่ใจว่านักเรียนจะได้หน่วยงานนั้นๆ หน่วยงานที่นักเรียนชอบ หน่วยงานที่นักเรียนสนใจแบบชัวร์ๆ ครูพูดงี้ชัดเจนไหมครับ สรุปสั้นๆนะ หนึ่ง ปอตรี ผ่าน ง่ายกว่า ไหมครับ พอผ่านไม่ง่ายกว่าเกิดอะไรขึ้น สอง สามารถ นำใบผ่าน ไป สมัคร ภาคขอ ได้เร็ว ไหมครับ สาม สามารถ ปรับวุฒิ ปโท ได้ในภายหลัง จากรับราชการครบหนึ่งปี ทันไหมครับ ข้อสี่ หน่วยงาน ส่วนใหญ่ รับ ปตรี ปตรีอยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงสอบปโทให้พลาดหรือเสียเวลาเลยครับ นักเรียนสอบปตรี นักเรียนวิ่งไปตามทางแป๊บเดียวครับ ถึงครับ แต่ใครจะสอบปโทครูไม่ว่าครับเรียนครูแค่แนะนำ หวังว่าคลิปนี้คงแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับ หากนักเรียนมีความเห็นอย่างไรลองพิมพ์เข้ามาใต้ YouTube ครูได้ครับเรียนครูยินดีรับฟัง และอยากให้ครูทำคลิปรีวิวอะไรนักเรียนมาบอกครูได้ครับ ครูยินดีทำทุกอย่างเพื่อ เป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับเรียนหวังว่าคลิปของครูจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งรุ่นนักเรียนรุ่นลูกรุ่นหลานไปเรื่อยๆครับ จะได้มีแนวทางที่ถูกต้องเนาะ มีความคิดเห็นอย่างไรอยากสอบระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทเพราะเหตุใดนักเรียนลองคอมเมนต์มาครับ ครูจะได้เห็นภาพนะครับนักเรียน หวังว่าทุกคนคงเห็นแนวทางมากขึ้นครับนักเรียนไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ